สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ มาทำกับข้าวครับ มาเด้อครับ มาเด้อ ไปเฮ็ดกับข้าวก่อน วันนี้เมนูเรา ผัดปูใส่หอย ผัดกะเพราปู ผัดเผ็ดกะเพราปู แซ่บๆครับวันนี้ ผัดเผ็ดกะเพราปูครับ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันครับ
มันหอมเลยแต่
แม่น จิหลอ จิโปม จิโปมร้อง เมนูวันนี้นะครับ แซ่บๆเลยครับวันนี้ กินกับข้าวสวยร้อนๆกับหุงข้าว ไฟแรงเกิน ผัดพริกแกงเราก่อน หอมแล้วครับ หอมแล้ว มีกระเทียม พริก มีข่าตะไคร้ครับ ผัดให้หอมก่อน สูตรของผมเอง กระดัง ใส่ไข่ด้วยนะครับ แซ่บๆครับ หอม หอมแล้วครับ หอมแล้ว หอมแล้วครับ หอมแล้ว เอา ได้แล้วครับได้แล้ว ใส่น้ำนะครับตอนนี้ น้ำสักหน่อย น้ำตาล สักหน่อยครับ น้ำตาล เอา แป้งนัวครับ รสหวาน ความแซ่บ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับพอละ ใส่แล้วครับโอเคแล้วเนี่ย แซ่บนะครับมื้อนี้แซ่บๆเลย นี่ใบกะเพรา ใบกะเพรากับหอม แซ่บครับ เดี๋ยวมาติดตามนะครับ ผัดปูหอย ผัดเผ็ดกะเพราปูหอยใส่ไข่หลายอย่างครับ แซ่บๆเลยครับมื้อนี้ หุงข้าวสวยด้วยครับ ถ้าผมจะทำเป็นหมดนะครับมาเด้อครับมาเด้อมา ผัดปูตัวใหญ่ๆครับ แซ่บๆเลยครับ ผัดกะเพรานะครับ มีหอยด้วยครับหอยภูเขา เก็บจากสวนยางนั่นแหละ มีปูนาด้วยนะครับปูนาปูห้วยก็มี แซ่บๆเลยครับมื้อนี้ เดี๋ยวให้สุกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยใส่น้ำอีก ค่อยใส่ไข่ สูตรของผมนะครับ ใส่น้ำสักหน่อย แซ่บๆเลยครับ กับข้าวสวยร้อนๆครับผมหุงมาอยู่ ต่อไปเราจะใส่ไข่ ไปเราจะใส่ไข่ครับ ใส่ไข่ครับ ใส่3ลูกครับ แซ่บเลยตรงนี้ ใส่น้ำนะครับบัดนี้ หน่อย ได้แล้วครับ โอเค รอให้น้ำแห้งสักหน่อย ได้ครับ จะแซ่บเลยเด้อครับบัดนี้ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับ ไปแล้วก็ใส่กะเพราก็เสร็จนะครับ โอ้ <laughs> เกือบคว่ำ ก็ปรุงรสนะครับ มือผมนี่สุดยอด เกือบไม่ได้กิน ใส่จังน้อยครับ พอเดี๋ยวจะเค็ม น้ำมันหอย ผัดหอยแล้วยังใส่น้ำมันหอยอีกเลย เพื่อความนัว เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ฝากดูโฆษณาให้ ทุกคลิปทุกไลค์นะครับ แล้วก็ อย่าลืมไม่ต้องกดข้ามโฆษณานะครับ ขอบคุณ พี่ๆทุกท่านนะครับ มาเราจะใส่ใบกะเพรากับหอมนะครับทีนี้ ไม่ว่าใส่เยอะๆจะแซ่บ ขั้นตอนสุดท้าย มาเด้อครับมาเด้อ แซ่บเลย มาเด้อครับมาเด้อ มาครับ คงจะได้ใส่น้ำอีกครับ น้ำแห้งครับ ยังไม่ได้ชิมเลยครับผัดอย่างเดียว แซ่บ แซ่บนะครับ เดี๋ยวสุกแล้วจะใส่น้ำอีกก่อน น้ำแห้ง ใส่จังหน่อยพอ พอแล้วครับพอแล้ว ไฟมันบลุกเนาะ เดี๋ยวค่อยชิมดูนะครับ ค่อยชิมดู แซ่บไหมครับ ผมผัดนะ ชิมดูก่อน ขาดอะไรเนาะ ขาดนี่ครับ แป้งนัว น้ำมัน พอดีเลยครับ หมดพอดี ปลา จักหน้อย แซ่บแล้วครับบาดนี้ นี่นะครับหน้าตา หน้าตาผมผัด แซ่บๆ เลยครับ มาเด้อครับ มาเด้อครับ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวทานข้าวก่อน เดี๋ยวออกไปสวนยางเหมือนเดิมครับ ขอบคุณพี่ๆ ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ ฝากดูโฆษณาด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ